ขอบคุณคุณมาร์ตินที่ให้ความสำคัญกับประเทศไทย และร่วมแสดงภาพยนตร์ไทย หนูขอมอบเครื่องดื่มพญานาคาให้กับคุณ ขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพ
โอ้ขอบคุณอะไรแล้วลูกเด้อ โอ้อาชีพนักแสดงเดินทางบ่อยๆนะ ตั้งรถยนต์รถเก๋งรถตู้แม้แต่เครื่องบินกันนั่นเลย แต่ก่อนมีเวลาเดินทางบ่อยทำงานหนักมีเวลาตลอด แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าผมมี เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคา ตราเก้าพญานาคครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อเครื่องดื่มสมุนไพรไทยพญานาคา ตราเก้าพญานาคครับผม